ว่าเด็กผู้หญิงคนนั้นน่ะคือ วีเอง จริงๆ
หนูรักหลวงตามากค่ะหลวง
ไม่เอา ไม่เอาต้องรักอาจารย์เจียมากกว่าหลวงตาสิมักหลวงนักมัก รักหลวงปู่เจียมากกว่าหลวงตาสิก็อยู่ใกล้กันมานานแล้วนี่นะหลวงตานานๆทีหนึ่งจะมารักหลวงตามากไม่ถูกด้วยเหตุผล
ไม่ใช่หนูรักหลวงตามากค่ะหลวงปู่เจี๊ยบเพราะหนูมาหาหลวงตาทุกวันทุกวันหนู
ดู
เสาร์ที่หนูถึงไปหาหลวงปู่เจี๊ยบทุกวันหนูมาหาหลวงตาเจ้าค่ะ
โอ้เหตุผลเขาท่าอยู่นะ เหตุผลเขาก็ท่าอยู่นะเอาละเอาละลงกัน เป็นแล้วว่าลงกัน
เข้าวัดก่อนเข้าโรงเรียนอนุบาลอีกแล้วก็แบบชอบมากเราก็ฝึกได้ฝึกสมาธิตั้งแต่เด็กเลยก็เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมถึงเรียนหนังสือเก่งแล้วก็ไม่ค่อยดราม่าอะไรมากเข้าใจชีวิตรู้สึก happy แม้ในเวลาที่จะไม่มีความสุขก็ยังรู้สึกว่า ไม่ใช่คนในมองโลกในแง่ดีมองโลกสวยนะแต่มองโลกตามความเป็นจริงก็เพราะว่าปฏิบัติธรรมแล้วก็ฝึกนั่งสมาธิตั้งแต่เด็ก ดังนั้นทางโลกกับทางธรรมอ่ะมันควบคู่กันได้มันไม่ต้องแยกกัน